เฮ้อ 10:30แล้ว แต่วันนี้ยังไม่ต้องตกใจเลยหรอก ไม่มีอะไร เพราะว่าวันนี้เราไม่มีนัดอะไรเลย เดี๋ยวขออาบน้ำก่อน คือทุกคนมันไม่มีชุดว่ายน้ำให้เรา ก็ไม่เป็นไร เอ้ย มีชุดว่ายน้ำ ชุดอาบน้ำ ใส่ครีมนี้แหละ รุ่นนี้หอมหอม โอ้ยหยิบไม่ได้ เช็ดตัว แปรงฟัน ใส่ยาสีฟันก่อน ทำไมน้ำเปิดแรงจัง ขอนั่งอึก่อนนะ เสร็จแล้ว เดี๋ยววันอังคารก็เปิดเทอมละ เพื่อนๆเปิดเทอมกันวันไหนบ้างคะ คอมเมนต์มาบอกหน่อยนะ เฮ้ย มันลบได้ด้วยเหรอ เฮ้ย อย่างเจ๋งอ่ะ ไปทำอาหารเช้าก่อน อุ๊ย กินส้มไปก่อน อร่อย เปิดแอร์แป๊บนึง ติด ขอทำการเปิดไฟก่อนนะ จะได้สว่างสว่าง ความจริงแล้วนะคะ นี่เป็นเก้าอี้นั่งนะ แต่น้องอีอยากทำเป็นโต๊ะ นั่งอ่านหนังสือดีกว่า นิทานเรื่องนี้มันเรื่องโปรดเลย โปรดของโปรดที่สุด โอ้ย เฮ้ย วันนั้นเรายังอ่านไม่จบนี่นา อ่านต่อดีกว่า วิลืมทาครีมบำรุงหน้า แตบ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  เอาโทรศัพท์ไปนั่งเล่นดีกว่า เสียดาย ในนี้เขายังไม่ผลิตทีวี เปิดเพลงก็ได้ โธ่ ถ่าย vlog ดีกว่า อ้าวสวัสดีค่ะทุกคนน้องอีเองนะคะ วันนี้น้องอีเนี่ยกำลังนั่งฟังเพลงอยู่ ทุกคนเพลงเพราะไหมนะ เขาไม่บอกเลยนะ โอเค โพสเรียบร้อย โอ้ก็อยากกินอะไรกรอบๆเอลมีแครกเกอร์นี่นา เอาไปกินดีกว่า ดูโทรศัพท์ไปด้วยอึ๊บ ฮ่าฮ่านี่ตลกจัง ฮูฉากนี้สุดซึ้ง ขอเต้นสักหน่อยดีกว่า เพลงมา อัดคลิป โอเค จบ Post Caption วันนี้อากาศแจ่มใสดีนะคะ โพสเลย ว้าว ยังไม่ถึง1 นาที คนมากดใจเยอะละ แปลว่าเขากดกระดิ่งแน่เลย กดกระดิ่งใน YouTube นะ <laughs> หู ใน TikTok คนดูก็เยอะมากเลย ดูสิ ว้าว คนกดใจเกือบ100,000แน่ โอ้ย แค่นี้ก็เบื่อแล้ว แล้วตอนเนี้ย ขอไปฉี่ก่อนนะปวดฉี่ อ้าวคุณนั่งชักโครกไม่ได้ด้วย กดชักโครกเลย แจว ล้างมือด้วย เช็ดมือก่อน เล่นกับตุ๊กตาดีกว่า สวัสดีจ้า แฟบแฟบ ทำไมแกเสียงเหมือนหมาแบบนั้นแต่แกเป็นกระต่ายไม่ใช่หรอ เฮ้ยพูดออกมาเถอะ น่ารักจัง มีอะไร หูน่ารัก ว้าว เฮ้ย เบื่ออีกแล้ว ขอนอนพักกลางวันดีกว่า ฟี่ ขอกฟี่ ขอกฟี่ ผ่านไปล้านล้านชั่วโมง ก็ยังนอนเหมือนเดิมแฮะ เฮ้ยสะดุ้งตื่น กินเลยหอมๆ อ๋อ สิ่งนี้นี่เอง โอเคนะคะ ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้น้องมิด้วยนะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะ บ๊ายบายค่ะ